สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่ลงของพี่หานนะครับพี่หานอยู่แล้ว <laughs> สวัสดีพี่หานสวัสดีครับ
อ่าครับครับครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆครับวันนี้นะเราจะมาดูว่านะครับวันนี้พี่หานเขา ตัดทุเรียนมาแล้วก็ทำอะไรยังไงบ้างมีน้องๆอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่กบจะพาไปดูกันนะ ครับพี่หานเป็นไงบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
ดูไฟ อ๋อวันนี้ก็ไปตัดที่ สวนขาประจำ
อ๋อ
ประจำทุกปี ไปเล็มให้เขา
แล้วได้เยอะไหมฮะ
ไปเล็ม ก็ไม่กี่
หมดสวนไหมพี่
ไม่หมดไปเล็มหัวดอก
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าประจำไง
ครับ
เราต้องไปเก็บให้เขา ถ้าถึงกำหนดก็เดี๋ยวเราก็ไปเก็บหมอนอะไรพวกนี้ต่อ
อ๋อแล้วไปเก็บสายพันธุ์อะไรบ้างวันนี้
วันนี้ก็มีชะนีกับพวง
ชะนีกับพวงมณี
นะครับ
อ๋อไหนเป็นยังไงบ้างพาชมหน่อยครับพี่
นี่ครับอันนี้ ชะนี ครับเนี่ยลูกน้องกำลัง เทียบ
อืม
เราตัดมาแล้วก็มาที่โรงของเราเองแล้วก็มาคัดแยกแล้วก็เอาขึ้นเทียบไปส่งโรงใหญ่
อ๋อนี่เรากำลังคัด อ๋อนี่เราคัดแล้วเหรอฮะ
ฮะ เนี่ยกำลังคัดขึ้น
อ๋อ คัดขึ้นเพื่อที่เอาไปส่ง
รถ
ลงใหญ่
เรา เอามาแยกไซส์แยกเบอร์
มาแยก อ๋อ แล้วไหนใครเป็นมือตัดนะครับพี่ มือตัดจาก
มือตัดเนี่ยคนนี้ครับคนตัด
อ๋อเหรอ แล้วนอกจากตัดแล้วก็ยังมาคัดแยกอีก
นะฮะ
ทำได้หลายหน้าที่เลย
อันนี้เขาครบวงจร
อ๋อ
เทียบแล้วก็พลขับเรียบร้อยทุกอย่าง
เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ผ่านลงยันผออ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงถามมือตัดนึงว่า
ครับครับ
แนะนำนิดนึง น้องเดือนใช่ไหมฮะน้องเดือนรบกวนขอติดไมค์หน่อย
เจ้าประจำขาเดิน
คือเราเป็นคนตัดเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เรามีหลักการยังไงในการตัดทุเรียน
เหมือนเดิมเลยครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ <laughs> คล้ายๆกันแหละครับมีดูขั้วดูหนามดูเคาะเสียงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับแล้วก็เราอย่างที่เราไปตัดเนี่ยนะอย่างต้นเล็กต้นใหญ่อะไรยังไงปีนตัดได้หมดเลย
ใช่ครับปีนได้หมดเลย
อ๋อแล้ว
ต้นใหญ่60 ปีมีลูกเดียวก็ต้องปีนครับ
อ๋อปีน
ครับ
อ๋อแล้ว
มีลูกครับ
อืม
ขาประจำของเรา
ครับ
ครับ วันเนี้ยไปตัดมาสี่สวนเนี่ยครับ
อ๋อ
บางสวนมี20 ลูกบางสวนมีเข่งหนึ่ง
ครับ
ทั้งสวน20 ต้นอะไรเงี้ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นครับวันนี้ไปตัดที่ท่าใหม่อย่างเงี้ยไปตัดที่ท่าใหม่มีแค่10
อ๋อ
กว่าลูก ก็ต้องก็ไปครับ
ก็ไป
<laughs> ไปปีนต้นใหญ่ครับต้นใหญ่เขาต้น60 ปีอย่างเงี้ยครับ
ตัดหมดต้นไหมหรือว่าต้องดูต้องเล็มอ๋อ
เล็มครับเล็มครับ
คือต้องกลับย้อนกลับไปตัดอีกวันหลัง
ใช่ครับผมไปขุงมาก่อน
ครับ
ไปขุงมาก่อนแล้วก็กลับมาตัดที่ท่าใหม่อีก
อ๋อ
ครับ ไปขุงเนี่ยผมได้มาแค่หน่อยเดียวได้มาเข่งสองเข่ง
โอ้ยนี่จากนี้ไปขุงกี่โลอ่ะ
ก็ 50-60มั้ง
เออ ใช่ครับใช่
อ้าวแล้วเสร็จแล้วยวกมาที่ท่าใหม่
ถ้าใหม่
ครับ
โอ้
ถึงเข่งสองเข่งก็ต้องไป
มันจะคุ้มไหมอ่ะเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย
ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มครับแต่ว่า
อ้าว
ลูกค้าเราต้องดูแลครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ลูกแรกยันลูกสุดท้ายเลยครับ
อ๋อคือทำอย่างนี้มาปีที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับทำอย่างนี้ทุกปีครับ
โอ้สุดยอดเลยนะ อ่ะแล้วทีนี้ทางนี้แหละครับ ทางนี้เป็นฝ่ายน้องยาวใช่ไหมฮะน้องยาวติดไมค์นิดนึงนะ น้องยาวเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรครับ
คัดทุเรียนครับ
คัดคือ ทุกลูกเลยที่ได้มาเนี่ยน้องยาวมีหน้าที่คัดแบบไหนครับ
การ ใช่ครับ ครับ ก็คือ ภูสามภูเม็ดก็คือเป็นทรง
3 ภูเมตร
ABC ครับ
อ๋ออันนี้คือทรงได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือ ABC ครับ
เนื้อประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อันนี้เนื้อประมาณ 90% ครับ
อันนี้คือชะนีใช่ไหมฮะ
ชะนีครับ
อ๋อ อันนี้คือส่งนอกเลย
ใช่ครับอันนี้ส่งเข้ากล่องส่งจริงครับ
อ๋อเมื่อกี้ น้องเดือนเนี่ยตัดมากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สี่แล้วครับ
อ๋อ
4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีน้องเดือน4-5 ปีแล้วน้องยาวอะครับ
ก็ 4-5 ปีเหมือนกันครับ
4-5 ปีคัดทุเรียนเราดูสังเกตยังไงครับอันนี้อย่างเงี้ยที่คัดมาแล้วฮะ
ใช่ครับ ก็คือ
ตาก็ต้องไว
3ภูเม็ดไม่มีตำหนิไม่มีรอยดำ ครับ
ไม่มีตำหนิไม่มีรอยดำรอยดำมีอะไรบ้าง เกิดจากสาเหตุอะไร
ก็เป็น เชื้อราครับ
เชื้อราราดำ
ราดำครับ
แล้วก็หนามตำหนินิด
อ๋อ พวก
หนามมีตำหนิบางลูกก็เป็น
หน่อยก็
มีตำหนิบางลูกครับ
ตำหนิ ขนาดไหนครับแบบไหนฮะมีไหมหรือนี้ไม่มีเราคัดออกมาหมดแล้ว
คัดขึ้นไปหมดแล้วครับ
อ๋อแล้วไอ้ที่มีตำหนิเราคัดไว้ไหนเราเป็นตกไซส์ไป
ก็กลายเป็นตกไซส์
อ๋อแยกไปเราแยกไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เป็นอีก ใช่ครับ
อ๋อมีแยกอ๋อ
ตำหนิมันมีไหม ตำหนิให้ก็ดู
มีตำหนิไหมฮะ นะครับเพื่อนๆครับอันนี้คือ
ที่ว่า
อยากจะทำให้
อันนี้คือโบ
อ๋อนี่คือตำหนิ
อันนี้คือโบ้
เก้ ก่อนหนึ่งลูกอ่ะ
ในให้น้องยาวดูหน่อยครับมาดูหน่อยว่าทำไมถึงว่าเป็นตำหนิอันนี้คือตำหนิในเรื่องของความเป็นโบเค
ดูหาตำหนิ
ครับก็คือ
โบเคคือลูกมันเกินไซส์ใช่ไหม
เกินไซส์ครับมันใส่กล่องไม่ได้ครับ
กิโลเนี่ย
6 โลขึ้นครับ
6 โลขึ้น
ครับแล้วก็
อ๋อถ้า
ถ้าเป็นเข้มันจะมีภูแฟบครับมันไม่มีเนื้อ
อ๋อนี่นะฮะภูแฟบ
มันไม่ค่อยมีเนื้อครับแต่ ภูใหญ่ก็มีครับแต่มันเป็นอีกฝั่งมันเป็นแฟบครับ
อ๋อคือเขาเรียกเข้ก็คือมันมีภูแล้วมันแฟบแต่ถ้าไอโบคือมันใหญ่เกิน
ครับ ใหญ่เกินน้ำหนักครับ
อ๋อคำว่าโบกับคำว่าเข้เนี่ยคนละอย่างเลย
คนละอย่างครับ
อ๋อโบคือมันใหญ่
โบ จะแพงฝ่าโบจะแพงฝ่าที่
เกิน อ๋อโบจะแพงกว่าเข้
เพราะโบนี่คือเต็มทุกภูแต่มันเกินน้ำหนัก
อ๋อส่วนในเข้ก็คือภูไม่เต็ม
ไม่เต็มทุกภู
ไม่เต็มทุกภูครับ
แบบนี้คือ
เนื้อไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เนื้อไม่ค่อยมีอ๋อเรียกไอ้เข้
แต่ใหญ่
อ๋อแต่ใหญ่ ไหนอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้โบครับ
อ๋อนี่โบ
แล้วก็เป็นหนามจีบด้วย
น้ำจีบเป็นยังไงฮะน้ำจีบ
นี่ครับหนามจีบข้างบน
อ่านั่น
ครับ แล้วนี่ครับนี่น้ำครับ
ไหน อ๋อ
หนามมันเสีย มีลาดำด้วย
จริงๆแล้วทุเรียนเขาไม่ได้กินหนามเนาะแต่ว่าทำไมต้องคัดเอาหนามด้วย โอ้
คือการชุบน้ำยาครับ
ครับ
ชุบน้ำยาแล้วมันทำให้เน่า
อ๋อครับอันนี้คือไอโบ้เนี่ยคือเกิน6 โล
ใช่
อ๋อครับ
ลูกน้องเขาก็จะแยกแบบเนี้ย
อืม
เขาตัดมาแล้วเขาก็จะแยกสัดส่วนของเขาอันไหนไปกล่องอันไหนตกไซส์อันไหนตำหนิอันไหนหนอนอันไหนราดำ
ครับ ครับ
เขามีหน้าที่แยกแล้วก็แยกทั้งหมดแล้วก็ทีนี้ก็ ขึ้นรถไปส่งโรงใหญ่ก็คือ ราดำเราไปอีกโรงนึง กล่องอีกโรงนึงอะไรเงี้ยแต่ทุกโรงที่เราไปเนี่ยคือสายของเราทั้งหมด
อ๋อเดี๋ยวขอไมค์พี่หานหน่อยครับ
สายของเราทั้งหมด
เดี๋ยวขอน้องยาวเดี๋ยวมาที่พี่หาน คือ พี่หานทำตรงนี้มาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ก็ น้อยฝ่าลูกน้องอีกอ่ะ
อ๋อลูกน้องทำมาก่อนด้วย
น้อย ไอ้ครับครับ
ครับ
แต่ผมเป็นคนแบบชอบการท้าทาย
คือพี่ทำหลายอย่างมากเลย
แบบเนี้ย ใช่ครับ
แล้วก็ทุเรียนก็ทำเองดูแลเองแล้วก็
ใช่ฮะ
ทำก่อสร้างรับเหมา
อ่า
นะในส่วนตัวได้ทราบนะแล้วก็วันนี้ก็ทำเรื่องนี้ด้วย
ฮะ ใช่เพราะเรารู้เราพอรู้พื้นฐานไง
ครับ
พอรู้พื้นฐานแล้วเราก็กล้าทำกล้าลง
อืม
เป็นธุรกิจ
ครับ
แล้วก็เราก็เลี้ยงลูกน้องคนงานเนี่ยเราก็เลี้ยงเขา
วันนี้คือวันแรกที่เปิดลงเนาะ
อ่า ครับแต่ไอตอนไม่ได้ตัดอะไรเราก็ต้องเลี้ยงเขาไว้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาไม่มีแล้วให้เขาไปหากินเองอย่างนั้นไม่ถูก
ไม่ได้
ถึงเวลากำหนดก็ต้องเขามาก็ต้องมาอยู่กินกับเรา
ครับ
นะ
โอ้น้องๆเนี่ยก็ถือว่านะทุกคนก็มีประสบการณ์ แล้วยังน้องสันน้องสัน
อ่า
แล้วก็ฝ่ายแสงเอาน้องแสง
แสงแสง แสง
ครับผมสวัสดีครับ
น้องแสงทำอะไรครับ
เป็นฝ่ายรับครับ
ฝ่ายรั
ครับผมรับทุเรียนครับ
อ่า
บทุเรียนคือรับจากต้นเวลาเขาตัดมา
ครับผม
อ๋อ นะฮะโอ้นี่ก็เดี๋ยวให้มีโอกาสไปชมเนาะน้องแสงรับทุเรียน
ครับครับครับ
พี่หานแล้วเนี่ยอย่างกองนี้คืออะไรฮะคัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าครับอันนี้พวงที่เราไปตัดนะครับที่เราไปตัดของ
อันนี้อะไร อ๋อพวงนี้
ครับ
ไหนเนื้อเป็นไงพี่เขาดูหน่อยฮะ
เนื้อก็คืออันที่เราไปตัดมันก็จะประมาณนี้
โอ้นี่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะพูดถึง
อันนี้จะตกไป85 ถึง 90%
ครับ
นี่ครับเนี่ยเนื้อที่เราไปตัดครับคือของชุดนี้ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ชุดนี้
นี่ครับ ครับชุดนี้
แล้วเนื้อนี้เนื้อของ
อันนี้ของที่สวน
อ๋อของที่สวนของพี่หานคือล็อกไหนล็อกนี้เหรอฮะ
ครับ ล็อกนี้ครับนี่
อ๋อ
ล็อกนี้ครับ
ของที่ไหน
ของพี่หานล็อกนี้
คือของผมเนี่ยคือหนึ่ง
อ๋อคือ
ผมจะเน้นแฝนเกิน2 วัน 3 วันเพื่อไม่ให้มันเสีย คุณภาพของการรับประทานว่าโอ้ยเรากินแล้วมันไม่อร่อยแต่ผมรู้เลยว่ามันระยะ100
อ๋อคือ
วันเนี่ยคือพวง100 วัน แต่ผมจะแขวนไปประมาณ103
อืม
วันหรือ105 วัน
อ๋อเพื่อให้ได้ความโดดเด่นคุณภาพ
คุณภาพแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับครับ
มาแบบนี้เลย อ๋อถ้าเป็นของเรา
ฮะ ครับ
แต่ว่าในทั่วไปก็คือประมาณไซส์นี้ก็โอเคได้แล้ว
ไซส์นี้ก็ตัดได้เลยครับเพราะว่าส่งลงไง
ไซส์นี้ส่งลงได้แล้ว
ครับ ส่งลงได้เลยครับ
อ๋อเนื้อมันต่างกันด้วยขอเทียบ
นี่ครับ ครับ
กันนิดหนึ่งพี่ อ่ะเดี๋ยวว่าเทียบไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะ
ครับครับ ครับ
เพื่อเปรียบเทียบเนาะอันนี้คือ ที่พี่หานไว้แขวนไว้เกิน
ครับครับ
แล้วก็ที่ไปตัดมา
นะเห็นไหม
เนี่ย จะต่างกันนิดหนึ่งนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม
ฮะ ให้เห็นทั้งสอง
เออ
อันนี้คือที่ลงของผมคือที่สวนผม
ที่สวนที่สวน
ที่สวนผมอันนี้คือผมไปตัดของลูกค้า
เปอร์เซ็นต์นี้ส่งลงได้เลย
ได้ครับ
นะครับ
แต่ทีนี้เราไปตัดให้เขาเนี่ยมันส่งลงอ่ะโอเคแต่ถ้าเนื้อเกินมา85มันจะมีแก่ฝันนี้ก็มีแต่ผมไม่ตัดต่ำฝันนี้
มี อ๋อ
แต่มันแก่ฝันนี้ปุ๊บ แม่ค้าออนไลน์ต้องการผมก็จะมีลูกน้องของผมคัด
คัด
เนื้ อที่สูงกว่าตัวนี้
ก็คือได้อย่างน้อยประมาณนี้ได้แล้วใช่ไหมอ๋อ
ส่งออนไลน์ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโอเคนะฮะ
ครับ
นี่ก็
อันนี้ก็ ชะนีต้นเดียว
ไหนฮะ
นี่ครับ ต้นที่ว่าพี่กบมาถ่ายทำอยู่เรื่อยเนี่ยนะ
ชะนี อ๋อเนี่ยชะนี
ฮะ
ที่
ต้นเดียวที่มีอยู่ต้นเดียวครับมีอยู่ 140 ลูก
อ๋อ ชะนีเหรอ140อันนี้คือชะนีทั้งหมดเลยเหรอโอ้โห
ครับเนี่ยต้นเดียวยังตัดไม่หมดแล้วครับเนี่ยตอนนี้ก็ตัด
นี่ต้นที่สวนของพี่หานนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ต้นเดียวครับเนี่ย
นี่ต้นเดียว
ก็มีอยู่ต้นเดียว
ก็มีอยู่ต้นเดียว โอ้โห
<laughs> เนี่ยตอนนี้ก็ตัดมาประมาณ100 ลูกเหลืออีก40 กว่าลูกแหละ
โอ้โหต้นนี้ประมาณเท่าไหร่พี่มูลค่าถ้าพูดถึง
ตอนนี้มัน ตก190 190ราคาทั่วไปนะแต่ผมไปในโรงส่วนตัวของผมมันเกิน
เออ ครับ จะได้มากกว่านั้น
ได้มากกว่านั้น
โอ้โห20,000ถึงไหมต้นนี้30,000
ถึงครับถึง
โอ้ต้นเดียว
<laughs> ครับ
<laughs> เออ
ยังไม่หมด
เออแล้วทีนี้
มันยังมีเนื้อรองนี่
ก็คุยกัน
เนื้อของเขาครับ
ไหนนะอ๋อนี่เหรอ
ครับ
โอ้
นี่ครับเนื้อของเขา
โอ้ชะนีนะครับเนื้อประมาณ80
นะ ครับ
อืมนะครับ พี่หานครับ แล้วจะถามอะไรพี่ดีนะก็คุยกันเมื่อสักครู่เนี้ยเรื่องการตัดของพี่ว่าเราจะเลือกการตัดเนี่ยคือเราตัด
ออนไลน์เหรอ
คือเราไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งลูกค้าก็คือผมตัดก็ตั้งแต่ลูกแรกก็
ลูกค้า ใช่
ถ้าให้ผมไปตัด
ครับ
ตั้งแต่มีดแรกเลยนะ
ครับ
ผมก็ตัดตั้งแต่ลูกแรกยันลูกสุดท้าย ถึงจะมีเข่ง
อ๋อ ที่ไหนบ้างที่พี่ไปตัดอย่างมีระยองจันทร์ตราดตัด
เดียวหรือไม่ถึงเข่ง ครับผม
รับหมดเลยใช่ไหม
รับหมดรับหมด
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้มันก็มีเข้ามาก็ลูกค้าเก่าๆ
ครับ
แต่ก็ต้องไปเก็บเล็มให้เขา
ถ้าเกิดว่ามีเหมือนที่ ติดต่อพี่กบมาอะไรเงี้ยก็
อ๋อได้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 ฮะถ้า
ได้เลย ใน3 จังหวัดนี้รับหมดเลย
ครับ รับก็ ผมเข้าไปตัดมีดแรกแล้วเขาผมก็ไม่ทิ้ง ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ไปตัดแต่หัวดอกมาถึงเวลาตกไซส์ไม่ไปเก็บเงี้ยผมไม่เอาไม่
ครับ
ต้องเลี้ยงลูกค้าไว้ทุกคนนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเราทำปีเดียวก็จบ
อ๋อพี่เดียวก็ไม่เอาแล้ว
เขาก็ไม่เอาแล้ว
แล้วยังมีกรณีของแม่ค้าออนไลน์นะที่อยากจะเอาไปปอกหรือเขาไป
ฮะ
ขายต่อไปทำตลาดต่อ
อ๋อได้เลยผมสั่งผ่านพี่กบมาได้เลย
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยอย่างผมตัดแบบเนี้ยผมจะเปรียบเทียบให้นะ
ครับ
ถ้าพี่กบเอาไปออนไลน์ให้ลูกค้าของพี่กบอะนะ
ครับ
แล้วพี่กบเขาแจ้งพี่กบมาสมมุติว่าเขาแจ้งมารวมแล้วคนละ200 300กิโล แล้วแต่พี่กบรวมแล้วตันหนึ่ง2 ตัน
ครับ
ผมก็จะคัดเนื้อ85 ถึง 90ให้พี่กบไปเลย
อืมเราก็สามารถที่จะ
นะว่า ผมจะคัดที่สวนผมด้วยแล้วก็จะคัดที่ลงด้วย ให้พี่กบเอาไปขายแล้วมันไม่เสียว่าเสียหน้าของพี่กบอะ
คือ คือสรุปแล้วก็คือผู้บริโภคได้ของคุณภาพ
อ่ะ ได้ของได้ของคุณภาพ
เมื่อผู้บริโภคโอเคได้ของอร่อยแม่ค้าเขาก็อยู่ได้
นะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เมื่อแม่ค้าอยู่ได้ชาวสวน
ก็ชาวสวนก็อยู่ได้
ก็อยู่ได้ นะ
ราคามันก็ไม่ลงเพราะว่าถ้าทำมัน
เออ
balance กันจริงๆนะมันต่างฝ่ายต่างทำให้มันดีอ่ะเหมื
ครับ ช่วยกัน
อนผมจะส่งเนื้อ80ไปให้พี่กบเนี่ย
ครับ
ผมส่งเนื้อไปให้80ไปให้พี่กบแล้วพี่กบไปขายออนไลน์เนี่ย
ครับ
เนื้อ80กินได้นะ
อืม
เนื้อ80เนี่ยกินได้แต่ผมส่งให้พี่กบเนี่ยเนื้อ80แต่เอาไปไว้วันหรือ2 วันแล้วมันสุกเข้าไปแกะขาย
ครับ
มันจะไม่กลมกล่อมเท่าเนื้อ85 ถึง 90
อ๋อ คือทางนั้นเรา80เราคัดเข้าลงไป
เข้าลงไป
แต่ถ้าเราจะให้ลูกค้า ทำออนไลน์แล้วก็ไปสู่ผู้บริโภคต้อง 85
ออนไลน์ 85 ถึง 90 แล้วพอมันสุกมาปุ๊บคือมันรสชาติมันกลมกล่อมกว่ากัน
ครับเรามีมือคัดอยู่แล้วเรามีมือตัด
อ่า ใช่ใช่เนี่ยมือคัดก็เนี่ยอยู่เนี่ย
ครับ เนี่ยน้องๆเขานะครับ
นะ
เนี่ย เดี๋ยวถามนิดนึงนะฮะ น้องยาวใช่ไหมฮะ คือเราผ่านการตัดมาเนี่ยตัดสวนมาเนี่ยกี่ปีนะ5 ปี
4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีโอ้แล้วเราเรียนรู้ยังไงนะจากการเรียนรู้เรื่องของ
ก็ไปศึกษาเอาตามที่เขาพาไป
พาไป
ครับ
อ๋อครับ
เริ่มจากการรับทุเรียนแล้วก็เรียนรู้ว่าเปลือกเป็นไง
อืม
ว่าเนื้อมันเป็นไงว่าไหนแก่ไม่แก่แล้วก็ เริ่มขึ้นตัดครับ
คือตอนนี้คือถ้าเราได้ผ่านการคัดจากน้องยาวเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่า
มั่นใจได้เลยครับ
แยกได้ เป๊ะเลย
ไม่มี หลุดรอดไปได้ครับ
โอ้โหเนี่ยสายตาเนอะเด็กรุ่นใหม่เนาะพูดถึงเพื่อนๆเนี่ยเขาก็สำคัญนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่สายตา
เขากำหนดได้เลยนะกี่วันศุกร์
เหรอ
อ่า เนี่ยทั้งสองคนอ่ะ
คือหลังจากตัดแล้ว
ส่งออนไลน์ไปแล้วเนี่ยกำหนดได้เลยกี่วันศุกร์
ส่งมาแล้วกี่วัน ศุกร์อะไรเงี้ย
ได้ครับ
โอ้อันนี้สุดยอดนะสำคัญนะสำคัญมากๆเลยนะคือตัดแล้วก็จะได้รู้วันนะฮะเพราะว่าการขนส่งเนาะการขนส่งการอะไรต่างๆมันหลายหลายวัน
หรือว่า
นะฮะ
ถ้าใครอยากได้แบบ
อ่า
เร็วก็ทาคั่ว
ครับมีป้ายคั่วก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะใครต้องการเร็วต้องการอะไร
แล้วแต่ ถ้าใคร
ครับป้ายน้ำยานะ
แล้วแต่ระยะการเดินทาง
ครับผม ต่อมาต่อพี่หานนะครับก็วันนี้ที่สวน ของพี่หาน ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยคือบรรยากาศนะครับที่ลงหน้าลงนะมีติดไฟนะ
นะ
มีเพื่อนๆหลายๆคน
รีสอร์ทเนี่ยจะเปิดรีสอร์ทแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้แบบ พี่หานติดตรง
จะเปิดรีสอร์ทแล้วเนี่ย
อย่างนี้คือหมอนทองก็ยังไม่ตัดเนาะของเราก็ยังอยู่นะครับนี่ก็ยังอยู่ครบ
ยังครับยัง
นะครับแล้วก็
กำหนดผมวันที่ 10 เมษาแต่ผมก็ยังไม่ตัดผมจะแฝนอีก2
กำหนดวันไหนฮะ 10 เมษา
วันหรือ3 วัน
อ๋อเหมือนอย่างที่พูดไว้
ครับเพราะว่าคือหนึ่งเพราะมันได้ก็จริง
ครับ
มันได้ก็จริงแต่ผมจะเอาอีกสัก2-3 วันให้เนื้อมันแก่จัดแล้วก็คนกินเขาก็ได้กินของดีหน่อย
ครับ
มันคงผิดเงินไม่เท่าไรหรอกผมไม่ไปซีเรียสตรงนั้น
อืม คือการตัดทุเรียนนะพี่หานครับ อย่างเราเป็นคนตัด แน่นอนละเราก็ต้องการกำไร
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราได้กำไรจากการที่เราตัดทุเรียนอ่อน
เราตัดทุเรียนอ่อนมันเสียความรู้สึกของตัวผมเองด้วยนะเพราะว่า
อ๋อ
แล้วคนที่เขาซื้อไปทานเนี่ย แล้วเขาไปเจอของไม่อร่อยเนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกเขา
ครับ
แล้วผมเองผมรู้ว่า มันตัดไปแล้วมันไม่ดีจริงเนี่ย มันก็ทำให้ผมไม่สบายใจเหมือนกัน
อืม
ผมก็แฝนดีฝ่า
แขวนยอมแขวน
ครับถ้าผมจะตัดจริงๆเนี่ยผมตัด80ผมส่งลงเนี่ยระยะเดินทางไปจีนเนี่ยของเขาพอดี
เออ ครับ
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ8คือ123 วัน125 วันเนี่ย
เพื่อให้คนบริโภคในประเทศ
ใช่แต่อันนั้นอ่ะก็ในสายของพี่กบ สั่งผ่านพี่กบมาได้เลย ผมแฝงไว้ให้เต็มที่
อืม คือหมายความว่าใครที่ต้องการเอาไปจำหน่ายขายต่อนะฮะ
ใช่ ครับครับ
มีพอไหมพี่
ผมมีพอในลงของลูกน้องผมที่อยู่เนินสูงเนี่ย 2-3 ลงเนี่ยลูกน้องผมในสายของผมตรงๆเลย
อ๋อมีของช่วงนี้
ครับ ผมเอามาเนี่ยไม่ใช่ว่าลูกน้องในลงคัดมาให้ผมแล้วผมจะเอาไปส่งเลยไม่ได้ต้องผ่านลูกน้องของผมอีกทีนึง
อืม
ฮะ ต้องผ่านลูกน้องในลงผมอีกทีนึงครับผม
ครับ
อ่า แล้วก็ในโรงเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยผมจะเอามาสมมุติว่าพี่กบสั่งผม2 ตันอย่างเงี้ย
ครับ
ผมมีอยู่ในสวนผมเนี่ยอยู่500 เนื้อแก่ที่ผมแฝนแต่ผมขาดไปตันห้าผมไม่ใช่ว่าเอามาตันห้าแล้วผมจะต้องเอาไประบายขายให้หมด
ครับ อืม
ผมต้องมาคัดที่ให้ลูกน้องผมคัดที่ลงอีกทีหนึ่ง
คัดอีกรอบหนึ่ง
คัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยผมส่งตีกลับ
อืม อืม
ไปให้ที่ลงได้เลย
ครับ
แล้วผมก็จะแจ้งยอดว่าวันนี้ไม่พอนะขอเป็นพรุ่งนี้อย่างนั้น
อืม
มันดีฝ่ากัน ดีฝ่ารับสินค้าไปไม่ดี
อืม โอเคเนี่ยฮะถือว่าเป็นแนวของพี่หานนะที่ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจมากๆนะเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นใครที่นะต้องการแบบมีทุเรียนอยากให้ตัดก็ติดต่อมาได้
นะ อ่าครับ ติดต่อได้ทั้งกัน
หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหน ที่อยากจะรับทุเรียนไปจำหน่ายนะฮะท่านสบายใจได้เลย
ครับผมครับผม
มั่นใจได้เลย
ครับ
ถ้ามีปัญหาเราดูแล
ดูแลเคลมให้
เคลมให้โอเคขอบคุณพี่หาน
เคลมให้ มันอาจจะมีหลงไปมั่งลูกสองลูกอย่างเงี้ยอาจจะมีมั่งบางที
ครับ เป็นเรื่องธรรมดา
ครับบางทีแต่
การทำงานเยอะ
มันก็สุกก็แหละ
ๆครับ
มันก็เหลืองแต่มันอาจจะยังแข็งไปหน่อยอะไรเงี้ยมัน
โอเค
มี
ก็พี่กบก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณพี่หานแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเนี่ยที่ติดตามมาเพราะว่า FC ทุกท่านก็ถือว่าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนส่วนใหญ่นะแล้วก็
ครับครับ
ผู้ติดตามสนใจเรื่องทุเรียนนะเพราะนั้น
ครับ
สำหรับมือใหม่ที่ปลูกทุเรียนปีนี้
มัน
กำลังจะตัดยังไม่มี คนดูแลนะยังไม่มีคนดูแลประจำ
ครับ ใช่ใช่ อ่า
ก็แจ้งได้นะครับหรือคนที่ตัดทุกปีมีอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้อยากจะให้พวกเราอุดหนุนสนับสนุนพวกเราก็ยินดี
แจ้งได้แจ้งผ่านพี่กบมาได้เลย ก็ เออได้ได้เพราะว่า เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไปให้พี่กบแล้วพี่กบก็บอกกับเขาว่าแบบนี้แบบนี้หรือจะให้คุยกับผมเลยก็ได้
ครับ ครับ ครับได้
แล้วผมก็เข้าไปดูถ้ามันพอเล็มได้ผมก็เล็มให้แต่ผมอะไม่ชอบที่ว่าการไปเล็มหัวแล้วทีหลังไม่เข้าไปเงี้ยมันเขาเรียกว่ามันเกินไปนะแต่ผมรับประกันของผมเข้าไปผมก็เก็บหมด
ครับ อ๋อ ครับโอ้ ขอบคุณมากๆเลยฮะ ครับเพื่อนๆครับด้วยเวลาระยะเวลาสั้นๆพี่กบเดินทางมานะฮะเราก็ต้องเดินทางกลับเราก็ขอขอบคุณพี่หานมากๆนะฮะก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้
ครับผม ครับ
ฝากเพื่อนๆนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์นะใต้คลิปได้เลยนะฮะมีอะไรพี่หาน
ได้ได้ได้ ได้ได้ครับผมจะได้ไปปรับปรุง
ครับ
อีกทีหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับพี่หานครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับครับ